อะไรอ่ะฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะ
โอน
เอ้า
ชื่ออะไรเหรอดีซีชื่ออะไรเหรอ
มิลิน
โอเค
เอ้าวันนี้ได้ไงอ่ะ
เอาเขาส่งให้ฮะ
วันนี้ได้ไงเนี่ย
เขาเหรอ
สวัสดีเฮียโทนี่
ใช่ สวัสดีครับ
รถเขาน่าจะบักน่ะที่รักไม่เห็นเขา
ถ้าจะไปเจอนู่นไหมหรือจะไปพร้อมกันไปไปพร้อมกันไหม
ไปไป เดี๋ยวเขาไปกันที่รักทักเข้ามานะทักดีซีมาโอเคนะโอเค
โอเคครับเจอกันครับ
ปะ
แม่กูว่าแล้วแม่งมาใคร
ได้ค่ะ โอ้ย จิน
ไอเด็กเว้น ด่าแม่งที
สีฟ้าสตุ้
ไปไหน
มิลีนรถหาย
จ้า ใช่รถหนูก็หายเหมือนกัน
ไปไหนอ่ะ
เอ่อไปโอไปโอ
โอ้ย เซ็งอ่ะ
โอเค
คันนี้น่ารักจากกระปุกลุกมากเลยอะ
เออคันนี้ป้าพี่ก็เปิดได้
กระปุกลุกน่ารักดีอะมันไม่มีไอ้นี่หรอ
ป้าพี่บอกว่าไม่ชอบ ถ้าร้านมือสองมาป้าจะให้พี่อยู่คันเนี้ย
น่ารักนะคัน
แล้วคันนี้แรงนะ
อืมอืมอืม
น่ารักอะโอ้โห
แรงมากเลยอ่ะโอ้
โอ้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 
โอ้ แรงจริง
มันแรงไปใช่ไหม
แต่ป้าพี่ไม่ชอบตรงที่ของแต่งมันไม่มีพวกอะไรสปอยเลอร์อะไรพวกเนี้ย
อ้าวใช่เหรอไม่มีสปอยเลอร์เหรอครับ
มันไม่มีสปอยเลอร์ อ๋อมันแต่งสปอยเลอร์ไม่ได้
เดี๋ยวได้
ว่าไงครับลูกมากำลังกลับไปหาหนูที่อู่ครับ
มันกลม
เดี๋ยวได้ตายเลย
ครับลูก โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อะไรพี่
<laughs>
รถพังอ่ะ
ที่รักเล่นแรงนะ
รถพังเลยอ่ะ
เองก็เกินนะ
ทำไมขึ้นมาข้างบนนี้เลยอ่ะ
แล้วจะลงยังไง
รถพังอ่ะ
ที่รักขึ้นมาได้ยังไงที่รักขึ้นมาได้ยังไง
รถพังอ่ะเออมาไม่ได้แล้วอ่ะ
ที่รักขึ้นมาได้ยังไง
อะไร
รถพังอ่ะ
ที่รักขึ้นมาได้ยังไง
โอ้โห
อยู่ข้างบนก็นี่ไงอู่อ้าวพี่ก็ถึงอู่ไหมอ่ะเนี่ย
ไม่ไม่เขารู้แล้วที่รักขึ้นมาได้ยังไงบนนี้แล้วที่รักจะลงยังไง
ไม่อู่ไงอ้าว อู่ปะ
นี่นี่นี่มันมีบันได
ก็อู่
เขารู้ว่ามันเป็นอู่แต่ที่รักขึ้นมาบนนี้ได้ยังไง
เรียกช่างมาซ่อมให้หน่อยดิช่างคิดเท่าไหร่มันซ่อมมันเนี่ย
แล้วประเด็นคืออันนี้รถใคร
ซ่อมมันคิดเท่าไหร่อ่ะถามช่างให้หน่อย
อันนี้รถใคร
เดี๋ยวนะ
เออผมเอง
ที่รักมันขึ้นมาได้ยังไงรู้แล้วแล้วที่รักขึ้นมายังไง
กูเลยอยากชอบแฟนเราเลยพี่ลิ
เอาพังเลย
พี่ลิที่อยากชอบแฟนเราเลย
เร็วไปต่อลงเร็ว เอ้าไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอเร็ว
โอ้โห
เอา ที่รักจะเข็นลงไปเหรอ
แล้วรถล่ะ โอ้ยกูอยากชอบเลย
มันเห็นไม่ได้ต้องมาซ่อมต้องให้ช่างมาซ่อมเร็วไปเร็วที่รัก
เครียด
ไปเร็วพี่
ที่รักที่รักจะอุ้มเขาไม่ได้ที่รักจะตกลงไปที่รัก
ไปเร็ว
เอาดูนี่นะ โอ้ มันจะหล่นไหมเล่าเดี๋ยวเขาลงเองไม่เอา
ไม่หลอน
ไม่เอามันลงไม่ได้
อ่ะ
เอ้ย
ฮะ
แฟนลูกมึงอ่ะ
ช่าง
ทำไม
ช่างครับรถพังอ่ะ
คันไหน
อยู่ข้างบนนี่ตามมาผมมาตามผมมาตามผมมาเร็ว
ฮะฮะ
ตามตามผมมาตามผมมาเร็ว
เฮ้ยพาไปสิ
มายังไงให้ถึงข้างบนวะ
ลองซ่อมให้หน่อย
เดี๋ยวเชี่ยมาไงวะ
มันพัง มันพังมันพัง
ฮะ
ช่าง
ลองให้หน่อย
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วเอาลงไง
เอ้ยเดี๋ยวพอลงเองช่างแค่ซ่อมก็พอ
ช่างต้องถามว่ามันขึ้นมาได้ยังไง
ไอ้เหี้ยมาเป็นโดมินิกเลย
ที่รักขึ้นมาทางไหนเหรอ
นั่นไงเขาไต่เหินเหาะขึ้นมาเนี่ยมันเหินมันเลยเข้ามา
โอ้ที่รัก
เท่าไหร่ครับช่าง
สรรหาทำนะอย่าหาทำอีกนะ
เออสามร้อยครับ เออคราวหลังอย่าทำแล้วกันนะ
นี่ครับ
มันบินขึ้นมาเองช่างมันแรง
นี่ แมลงช่างแมลงจัดเลยดูไม่รู้
อืม มันแรงมาก
โอ้โห
นี่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีใครมันขึ้นมาตรงนี้
นี่ผมต้องหาวิธีเอาลงอีกแล้วเนี่ยช่างลำบากมากเลย
อืม
เออนั่นแหละแล้วคือรูทุกอย่างมันเล็กไง
ไม่มันต้องไต่ข้างมันไม่ต้องปีนรูหรอก
ที่รักอย่าหาทำได้เหรอ
ครับ แป๊บนึงเขาคิดก่อน
ที่รักมันได้
ช่าง
จะ
เหรอ
คงได้ซ่อมกันอีกทีเจอข้างล่างนะ
รอดู จะรอ
ที่รักไต่ได้เหรอ
ไม่ขึ้นเขาว่าไม่ขึ้นแน่เลยอ่ะ
ไม่ได้มันเล็กเกินไปไอ้มันไอ้นี่อ่ะ
เขาไม่ขึ้นแน่เลยอ่ะ แป๊บนึง เขาหาทางเหินก่อน
ขึ้นคิดไม่ออกคิดไม่ออกเลย
แป๊บนึงช่าง
ไม่น่าไหวนะ
โอ้ยไหวแป๊บนึงเขาลองก่อน
เอา ได้เหรอ
เฮ้ย
ที่รักได้เหรอ
เขาไม่รู้ว่าได้ไม่ได้ไงที่รักมันก็ต้องลองหรือเปล่าใช่เปล่า
อุ้ย
พังแน่เลยที่รักต้องเผาแน่เลยอะ
ที่รักมันน่าจะพาวนะตั้งแต่แรก
ที่รักช่างเผาไปเผาเถอะช่างเผาไปเผาดีกว่า ไม่ไหวว่าช่าง
โอ้โหรูทุกอย่างมันเล็กแต่อันนี้มันหนามันจะไหวไหมเฮ้ย
ช่าง ช่างมีวางอะไรได้ไหมมีกล่องอะไรไหมไม่มีอะไร
ไม่มีอะเด็ก
ต้องให้ตำรวจอย่างเดียว
มันต้องเผาอะ เขาต้องไปเผาและช่างเผาดีก็ได้
ที่รักเขาเจ็บ
ครับโอ้โหไปโรงพยาบาลกันไปโรงพยาบาลด้วย โอเคครับช่างขอบคุณครับไป
เออ ครับ
ลองนี้ครับช่าง
โอ้ เห็นได้อีก ชิบหายเลย
อะไร
โอ้เห็นแล้วก็ปวดตับ
ที่รักมัน
อืม
เขานึกว่าจะโลดลงไปข้างล่าง นั่นช่าง
อ่ะ
ช่างตกดังแอก
เอาแบบเขาไม่มีรถอะ
อืมมันเบิกไม่ได้อ่ะมันเบิกที่นี่ได้ไหม
นี่ไงนี่พี่ลำโบว่าพี่ลำโบไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้มันเบิกที่นี่ได้ไหมไม่ได้เลยใช่ไหม เดินเหรอ
ให้แวนมาครับ
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล เอาว่าไง
แวน
ว่าไงพี่
มารับพี่หน่อยดิ
ที่ไหน
ที่ไออู่
โอ้โอเคได้
ช่างตายปะเนี่ยที่รัก
ไม่ไม่รู้ ตกมาดังแอกเลยอ่ะ ตายปะเนี่ย ไปไหนแล้ววะ
ไม่ตายหรอกมั้ง
ใช่หรอมั้ง
ถ้าตายก็คงเห็นแหละ
ตกมาแล้วเอ็กเลยนะลุง
เอาที่รักเอาเบอร์มาให้เขาสิ ไม่เบอร์เลย
เขาดูก่อน
ส่งข้อความมาหาเขาก็ได้ อ่า แปดหกห้าเจ็ดเจ็ดแปด โอ้ยไอ้บ้าน ไอ้บ้านปะเนี่ย แล้ว แล้วจินมาไงอ่ะ
ที่มาคนเดียว
มาไงมาไง
ก็มาไงก็มาอะ ทำไมไม่รีบมันวาร์ปอ่ะ
ว้าวพี่
ไม่ไม่ได้มาครับเดี๋ยวพี่อุ้มอยู่เอาไปก่อน
อ๋อ
รถจะพังนะ
ไม่เป็นไรไม่พังไม่พังไม่เป็นไรเฮ้ยเกือบละ
แปดหกห้าเจ็ดเจ็ดแปด
What?
ใช่ไหม ที่รักถูกหรือเปล่า ที่รักครับ
เรา แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ครับ ไปค่ะ เปลี่ยนชุดไหมเดี๋ยวว่าเราจะใส่สูทไป
อืม
แล้วใส่สูทหรือเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดไหมล่ะ
เขาเขายังไงก็ได้
ที่ให้ใส่ตัวนี้ใช่ไหม
แต่เขา อืม แต่ถ้าผู้ชายใส่อย่าใส่เลยเยอะมากชุดนี้อะ
โอเค
ใส่แบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
เออก็เออ
ใช่ไหมอย่าไปรวมกับ
แบบนี้ก็ได้แหละ
อืมกับไปรวม
พี่ของเรากี่ทุ่มวะสามเหรอ
หืม เอาสามทุ่ม
สรุปสรุปมันต้องเก็บอะไรบ้างอะ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่ะ เชื่อไม่รู้เลยไม่แบบว่าไม่รู้เลยอะว่าตีมอยู่ไม่รู้เลยเลย ช่างมันเถอะ เออใส่ชุดนี้แหละใส่ชุดนี้นะเขาใส่ชุดนี้แหละ ไอ้บ้านใส่ชุดนี้เปล่า
ใส่ชุดนี้แหละใส่ชุดนี้
เออไป
รอจริงก่อน
ผมอยู่ต่อได้ครับไม่ใช่ปัญหา
จริงแต่งตัวอยู่
แซนเดอร์ไปไหนแล้วมั้ง
แป๊บนึงนะทุกคน
บัตรน่าจะเป็นร้อย แต่ไม่ต้องห่วง
ไหวไหม
คือ
อืม
มันมีแอนิเมชันครับ มันมีแอนิเมชัน
เหนื่อยไหม ไหวเปล่า
อ่ะอยู่บ่อยครับ
ใจเย็นใจเย็นฟังก่อนมันมีแอนิเมชันนะ
แป๊บนึงนะ
คือเราสามารถต่อย หมัดเดียวแล้วผีตายได้เลยนะครับ คนที่มีปากฉลามก็เป็นข่าวร้ายอีกเช่นกันนะครับ แทงผีประมาณสิบกว่าที แต่ก็มีแอนิเมชันเหมือนหมัดนะครับผม มีโอกาสติดแอนิเมชันก็คือจะตบหลังต่อยหลังทีเดียวคือผีจะตายเลย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ ส่วนข่าวดีก็คือ คนที่มี machete
อุ้ย นี่ไงอ่ะ
ไม้กอล์ฟ
มันอุ้มได้เลย
ไม้เบสบอล
เอ้า
ถือว่ามี power เยอะมากๆสำหรับกิจกรรมนี้นะ
ไปไหนพี่
ไปโรงพยาบาลก่อน ไม่เจ็บ
พยายามขึ้นที่สูงปีนบันไดนะครับ แล้วแต่ลูกเล่นของแต่ละคนก็คือสามารถตีผีได้ถึงสี่ตัวพร้อมกันนะฮะ
ไม่ใช่ตับคอน่าจะเป็นแบบว่าภาพตอนที่ไปตีแบบ
ตีผีได้ถึงสี่ตัวนะครับ พร้อมกัน
ใช้เขียวใช้ใช้แบบว่าพวกศอกพวกนี้ปะ
แล้วก็เอ่ออะไรอีกวะผีเนี่ยจะวิ่งเร็วกว่าคนประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าครับ เลือดผีจะเป็นสามเท่าของ
แต่ขอไปกิจกรรมที่นู่นด้วยนะเขียบอก
เลือดของคนธรรมดา
ได้ครับ
นะครับผม
เขาสั่งมาให้แล้ว
ไปด้วยเดี๋ยว
ข้อแม้ในการเล่นกิจกรรม
ทันเดอร์ไปด้วยเอาทันเดอร์ไปด้วยไปเล่นกัน
นะครับ ผีจะใช้
นะ เห็นเขาบอกว่าอะไร
ขวานนะครับผม ตีคนประมาณ
เอาซอมบี้ไปลงในเมืองเหรอ
ยี่สิบห้าทีถึงสามสิบทีนะครับผม ผีจะตีคนประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบทีนะครับ
ทั้งคนทั้งซอมบี้ทีนี้ละมึง
ผีจะเป็นใช้
โห
หน่วงจัด
ขวานนะฮะ แต่มีสิ่งที่คนคนดู
ตายแน่เลย
พี่เรียกมาออกมา
อ่าไม่ใช่คน
แต่ก็อยากไป
อ่าคนผู้ชมในเมืองคนรู้ไม่ใช่ผู้ชม
ช่างมันเถอะ
ประชาชนในเมืองคนรู้นะครับ ถ้าสมมุติ
ข้าวดีไปไหมเขากระจายพูดอยู่นะ
อยู่กันเยอะเท่าไหร่ผีจะสปาวจะเกิดเยอะมากขึ้น
อืม
มาฟังไหม
เท่านั้น
ที่รักบอกเขาที่หลังก็ได้เงา
ข้อแม้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
เขาก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน
เรื่องของ
อุ้ย
คอมพิวเตอร์ครับ
นอนได้เปล่าอะฉีดยาก็ได้
นอนได้นอนได้
ถ้าสมมติคอมพิวเตอร์ใครแรงหรือว่า
ฉีดยาไป
แป๊บเดียวเองนะ
อยู่กับคนที่คอมพิวเตอร์
มึง
มัน
แรง
ฉีดยาเลยฉีดให้
รถไม่เยอะ
เอ้ยถ้าถ้าถ้าเกิดคอมพิวเตอร์
เอาใจ ฉีดเลย
ฉีดยาหน่อยครับ
ใครแรงหรือว่าอยู่กับคนที่คอมพิวเตอร์แรงผีจะเกิดเยอะมากๆนะครับผม
คุณหมอ
โอเคครับ
ก็ ประชาชนยืนหนึ่งคนผีอาจจะเกิดมาหกถึง
กระเป๋าเลขอะไรคะ
เจ็ดสามเก้าครับ
เจ็ดตัว
เท่าไหร่ครับ
นะครับ แต่ถ้าใครที่คอมไม่แรงเท่าไหร่
สองร้อยดอลครับ
เข้าใจ
ก็อาจจะเกิดแบบสองสามตัว
เอา
น้อยๆนะครับผม แต่ถ้าสมมติเราคอมไม่แรงแต่อยู่กับคนคอมแรงก็เกิด
ขอบคุณครับ
คอมไม่แรงก็ห้าตัวอัพครับ
อ่าอ่าห้าตัวอัพโอเค ก็คือยังเกิดได้อยู่ดี เพราะฉะนั้น เวลาตายนะครับ มีเวลาสิบห้าวินาที
โอ้โอ้โอ้ โอ้
นะครับผม เวลาตายมีเวลาสิบห้าวินาทีที่คุณจะเกิดขึ้นมาในจุด safe zone นะครับ ฮิวเลือดเสียเงินเสียงไมค์ใคร เฮ้ย
เออเออเออ
เสียงไมค์ใครลงให้คะ
หายแล้วเหรอ
เออ
เห็นแล้ว
เออ
เวลาที่
เขาจะ
เขาเครียดอะ
ฟื้นเวลาที่ฟื้นขึ้นมาครับ
คือเข้างานแล้วโอเคค่ะ
เอานี่
เราจะเสียเงินแค่สิบดอลเท่านั้นนะครับผม
ต้องต้องไปผับป่ะมีผับอ่ะ
เราจะเสียเงินแค่สิบดอลเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ในการฮิวเลือดเฮ้ย
โอเคค่ะอยู่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วหมวยตั้งให้ค่ะผอบอกแป๊บนึง
โอเค
ตั้ง
อ๋อ
เราจะเสียเงินแค่
ห้ามพูด
โอเคโอเคงั้นซอยอยู่โรงพยาบาล
เราจะเสียเงินแค่สิบดอลเท่านั้นในการฮิวเลือดที่จุด
ครับ
safe zone นะครับ คุณจะยืนแช่ที่ safe zone เลยก็ได้ กด E heal ปุ๊บจะใช้เวลาสองวินาที
ก็เท่เลยวะ
แต่จะไม่ล็อกขานะครับผม เพราะฉะนั้นวิ่งผ่านวงแล้วก็กดตัว E heal ได้เลยนะครับ เสียทีละสิบดอลแล้วก็เลือดจะเต็มทันทีนะครับผม แต่ข้อเสียคือถ้าสมมติคุณยืนออที่ safe zone เยอะคนที่ตายแล้วมาเกิดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผีก็จะเกิดเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ limit กี่สิบกี่ร้อยตัวนะครับ
มันไม่หยุดดูดอะ
เพราะฉะนั้นพยายามกระจายออกจากจุด safe zone นะในเมื่อเกิดมาแล้วนะครับถ้าสมมติเกิดมาแล้ว
อืม ตัวละห้าร้อยอ่ะ
ใช่เหรอ
ให้ส่งข้อความหาเพื่อนเราก็ได้เพื่อไปนัดเจอกันใหม่นะครับผม
โอ้ย
แต่คือหลักๆเนี่ยมันจะสุ่มเกิดในจุด
ถ้าสองอยู่ไหนพี่
safe zone ในเมืองนะเพราะฉะนั้นอยากจะให้เป็น community เล็กๆไปพูดคุยกันเยอะๆนะครับ
อยู่กับหญิงควาย ฮะ ควายเขาไม่อยู่กับหญิง
ตำรวจห้ามใช้
เข้าใจปะ
กระบองเด็ดขาดนะครับผมตำรวจห้ามใช้กระบองเด็ดขาดตำรวจให้ใช้ไม้เบสบอล
ควายเขาอยู่ในทุ่งนา
พี่สองอยู่ไหนอะ
นะครับคุณหมอให้ใช้ไม้เบสบอลนะครับสภาห้ามใช้มีดนะครับผมสภาให้ใช้
ด่าโคตรโง่เลยควาย
พี่โท
หมัดเปล่าถ้าเกิดไม่มีอาวุธ
ไม่รู้จะออกมาดิ
ห้ามใช้มีดเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามีดจะเป็น switchblade ของสภานี่โกงมาก
ไปไปกะหลักกันปะบอกรถพี่
โอเคได้จะไป
อ่าสภาห้ามใช้มีดนะครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปเก็บแล้วงั้น
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเมือง
อืม
ก่อนที่ไฟจะดับตอนประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะ late เวลานิดนึงเพราะเราประชุมนานแล้วก็เมืองมีปัญหาเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย อย่าอ่อนไปเลย
ต้อง กลับเข้ามาในเมืองนะครับ
แมวกูน่ารักอะดิ
ไม่มีการเล่นนอกเมืองเลยทั้งสิ้นถ้าสมมติคุณลืมหรือว่ามากิจกรรมช้าหรือว่าลืมเก็บของหรือว่าอยู่นอกเมืองเนี่ยให้กดตายเลยนะครับผม slash die มันจะมาเกิดที่จุด safe zone ในเมืองนะครับผม จะไม่มีการเบิกรถ ไม่มีการเบิกรถไม่มีการอะไรทั้งสิ้นหมอตำรวจช่างทุกคนเล่นเท่าเทียมกันหมดนะครับผม
ค่ะเบ๊
ประชาชนก็เช่นกัน
ใช่ เจโด
ไฟฉายได้ไฟฉายได้
นั่งให้ดีไหมจะไม่มึนหัวให้จีนนั่งให้ดี
เราเราเราห้ามแล้วก็
ได้
ก็ได้
ทุกทุกอย่างในตัวยกเว้นของกิจกรรมจะไม่สามารถปล้นได้เลยเพราะฉะนั้นพกเงินไป
โอเค อยากนั่งตักมากกว่า
อ่ะ
อ่ะ
เลยครับเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเอาไว้ฮิวเลือดเต็มที่
แต่ข้างๆได้ไหม
แนะนำให้พกก็คืออาวุธทุกชนิดนะครับที่ตัวเองมีแล้วก็
ได้ครับ
โทรศัพท์หนึ่งเครื่องปิ่นโตไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องไปกดกินไม่ต้องไปกดทิ้งนะครับแล้วเดี๋ยวเดฟจะปรับให้ไม่มีน้ำหนักนะครับผมใครที่มันมันเก็บตู้ไม่ได้อยู่แล้วก็ก็ปล่อยไปมันก็จะปล้นไม่ได้นะครับ
อ้าว นีออนว่ะ
ส่วนเงินก็ปล้นไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวจะปล้นไม่ได้เลย
นีออนเอ็นจีเหรอ
อืมนีออนจี
จะปล้นได้แค่กล่องฮาโลวีนเท่านั้นซึ่งกล่อง
เจโ
ต้องไป
ฮาโลวีนจะ
ด
ไหนต่ออ่ะ
มีทั้งหมดสาม tier
เออต้องไปไอ้โทรหาสองอัน
จะมี tier ทองแดง tier สีเงินและ
ต้องหาสองเลย
tier สีทองนะครับแต่กล่องจะยังเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติกล่องมันเปิดได้เลยเนี่ยมันจะทำให้คนเปิดแล้วแล้วมันกันโดนปล้นนะเป็นเป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆลืมย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคนที่เป็นมือเปล่าไม่มีอาวุธ ต่อยผีอาจจะเป็นร้อยหมัดก็จริงแต่มันมีแอนิเมชันนะครับทีเดียวสลบเลยก็มีแล้วก็สามารถต่อยให้ผีล้มลงไปได้แนะนำให้ให้ไปอยู่รวมๆกันเยอะ
อืมขับรถ ขับรถก่อน
หรือไม่เยอะเยอะมันมันเป็นข้อดีข้อเสีย
อยู่ไหน
แล้วก็คนที่เป็นมือเปล่าสามารถปล้นศพจาก
โอเคอยู่
ที่เรา
คนที่
อยู่มัน
เดี๋ยวที่เราแต่งสีรถให้เป็นสีที่เราหน่อยนะ
เป็นประชาชนธรรมดาได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้ปรับแล้วจะได้เล่นกันทุกคนนะฮะ
ไอ้คันหนึ่งอะ คันเมื่อกี้
ส่วนคนที่น่าจะเก็บแต้มได้เยอะสุดในวัน
สีฟ้าเหรอ
ใช่
นี้ก็น่าจะเป็นไม้กอล์ฟกับไม้ผู
รถเขาก็สีฟ้านะ
ไม่เป็นไรก็คันนั้นที่รักไม่มีนี่ใช่ไหม
<coughs> อ่ะ แล้วก็ อ่า
คันนี้แหละ
ไม่หมายถึงคันอีกคันหนึ่งไง
อ่ะ
มาปราบปล้นกล่องได้อยู่แล้วครับแล้วก็อ่าลืมแจ้งอีกเรื่อง
คันไหน
ก็คือ เรื่องจิ๊กซอว์
เอารถเหรอ
อ่าเบาแล้วก่อนเอ้ย
ขอขอขั้นเรื่องจิ๊กซอว์หนึ่ง มีมีมีคนหาจิ๊กซอว์ได้ได้เยอะสุดกี่กี่ตัวครับไหนลองพิมพ์ให้ผมดูหน่อย เพราะว่ากิจกรรมจะสิ้นสุดคืนวันอาทิตย์นี้ฮะ
ไอ้เหี้ยคันไหนวะลืม
บางคนอาจจะแบบรวยนอกเกมอยู่แล้ว
นี่
ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมแบบว่าเออไม่ไม่อยากได้กิจกรรมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อ่ะโอเค อ่ะสูงสุดคร่าวๆน่าจะสิบหกนะครับจากที่ดูฐานข้อมูลที่ที่ไกด์บอกมา
จะโอ
โอเคได้
เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่สุดวันอาทิตย์นี้นะครับถ้าสมมติว่าจิ๊กซอว์ไม่ครบ ทุกอย่างจะเริ่มใหม่นะครับผมเงินรางวัลในสัปดาห์นี้จะไปทบสัปดาห์หน้าจาก ห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งหมื่น นะครับเมาส์ก็จะเป็นสองตัวนะครับผมทีนี้ อ่าปล้นยังไงกด G ได้เลยครับมือเปล่าเดินไปกด G ที่ศพประชาชนได้เลยก็สามารถปล้นของ
แรงนะ
ทีนี้ ข่าวดีสำหรับคนที่มีจิ๊กซอว์เยอะสำหรับสายขยัน
โอ้ย
มาครับนะครับผมจิ๊กซอว์หนึ่งตัวสามารถแลกกาชาปองได้หนึ่งลูกที่มีมูลค่าสิบบาท
เอ้า
ไม่งงใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่มีจิ๊กซอว์ยี่สิบกว่า
ขอโทษครับ
อันหรือว่ายี่สิบห้าอัน
ฆาตกรรมหมู่
เดี๋ยวผมจ่ายให้หมดเลยฮะทั้งหมดเนี่ย
ไม่เสียเวลาฟรีนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยว
มันชน
เราจะมาแลก
ต้นไม้แล้วมันสะบัดมา
โอ้โห
ล้านวัด
เฮ้ยไปเก็บเพื่อนเรามาก่อนดิ
เดี๋ยวก็จะ
เพื่อนกระเด็นไปหน่อยเก็บเก็บเก็บ
เอาเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ฮะโทษครับ
อุ้ย
อุบัติเหตุ
มันมันมันชนต้นไม้แล้วมันก็สะบัดมาตรงนี้ ขอโทษนะคะ
ขอโทษครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะพี่โท
นี่กูข้ามหมดเลย
เต็มไปด้วย
ทั้งหมดเท่าไหร่ฮะคุณหมอไปเข้าไปจ่ายแล้วเคลียร์เลยก็ได้ครับเดี๋ยวเอาตังค์ไปให้ฮะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปเคลียร์ข้างในเลยค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยเอ้า
แบะโอ้โห
ขอโทษค่ะพี่โทนี่มาแล้ว
เนี่ยใคร
โอ้โห โห ขอโทษจริงครับเอาแม่งแรงไปหน่อยมั้ง
บอลลิง
เหมือนกันจะไม่พอด้วยเนี่ย
หนูเอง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  หนูเองไม่ต้อง
เชี่ย
เด้งเด้งเด้งศพหน่อยครับเด้งศพ
ขอโทษนะคะ
โห
พี่อยู่นิ่งๆไม่ต้องพูดเลย
เชี่ยรู้สึกแย่ว่ะแม่งไม่ชอบเลยอะ
ไม่เอาเดี๋ยวหนูจ่ายเองเกี่ยวไหม ตกใจ ขอโทษนะคะขอโทษ
ล่วงเบิดเลยอะครับ
ฉีดยาเลยค่ะ
ขอโทษจริงครับ
พี่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่คนที่จะฉีดยาไปด้านหน้าได้ไหมครับ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
ใครจะฉีดใครจะฉีดยาออกไป
ยังนอนไม่ได้ครับเป็น
ฉีดยาข้างนอกเหรอคะ
ไปด้านหน้าเลยครับ
ขอความสงบหน่อยครับรบกวนออกหน่อยเนาะ
คุณหมอคะเดี๋ยวมาเก็บที่มิดินนะ
โอเคครับหนึ่งสอง
ขอโทษ
สามสี่
ขอโทษจริงฮะ
ไม่เป็นไรครับ
หมอปั๊มเลย
แรงเกินไปใช่ไหมโทนี่
เผารถคันนั้นทิ้งซะ
โอ้ยเฮ้ย มันสะบัดไงมันเบรกไม่อยู่
เชี่ยชนหมดตี้เลยอะ ถ้ากูไม่ใส่เสื้อไม่ใส่เสื้อนี้เป็นไงวะเนี่ย
แล้วแล้วมันไปถูกที่ด้วยนะน่ะ
ใช่
มีใครฉีดยาไหมปั๊มหก
ฉีดฉีดฉีดครับ
ใครฉีดยาคะฉีดเลยฉีด
ฉีดยาเลยฮะ
เอ้ยมาตรงนี้ได้
ฉีดได้เลยครับ
คุณหมอ
พอประมาณหกพันแปด
เลยนะคะ
พี่ผมจุย
ขอตรงนี้ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับ
หมอนับด้วยนะ
คนแปดพอปะวะ
รับเลยนะคะลม
พอปะคิดว่าพอปะ พอเปล่าตังค์ที่ให้ไปอะ
พอไม่เป็นไรหนู
ตัดมานี่ด้วยก็ได้ครับ
สาม
พออยู่แล้วไม่เป็นไร
หมอครับคนตุยหมอเห็นคนตุยไหม
ไม่เห็นครับช่วยอุ้มระวังถึงทีครับ
สี่
เท่าไหร่คะ
ไปโกะไปโกะเอาคนนั้นหน่อย
เห็นหรือยังเห็นคนนี้หรือยัง
คนขาว
โถปั๊มโถปั๊มไปสองคน
เอ้าไอ้สองเหรอ
อ่ะสอง
ใช่
เอ้ยไม่เราฉีดเท่าไหร่
ฉีดฉีดไปสองคนครับ
ไปกันเจนเดอร์
สองปั๊ม
ตอนเดอร์
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ใช่
ค่ะ
แพ้ผู้หญิงด้วย
เจ็ดสามเก้า
ช่างฉีดไหมครับ
ฉีดครับผม
ช่างร้อยเดียวครับห้าหก
พี่กิจกรรมวันนี้ให้พกแค่โทรศัพท์เงินอาวุธ
ฉีดยาไม่ได้ไปนอน
นะพี่ โทรศัพท์
รวมทั้งหมดเป็นหกพันดอลครับ
โอเคค่ะกระเป๋าเลขอะไรคะ
กระเป๋าสิบเจ็ด
ทวดสวัสดีครับ
โทรศัพท์
ขอบคุณครับ
ว่าไงหลาน
ทวด
ถูกไหมคะ
ถูกครับ
เลือด
พอไหม
ไม่ขึ้น
เท่าไหร่อ่ะ
โทษนะคะ
ขึ้นเหรอ
ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ขึ้นครับ
หกพัน
แสดงว่าเข็มไปเข้าคนอื่น
หวานนอนแจ้งนะ
พอพอ
แอบแทงคนอื่น
นอนเลยครับชุดธรรมดานเลย
อนเลยครับ นอนเลย
ขอออกเลยค่ะ คุณหมอน
เลยนอนเลย
ของคุณวินเทอร์เฟลบนเตียงนี้หกร้อยดอลนะครับ กระเป๋าสิบเจ็ด
อ่าได้
เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครที่ไม่ได้รักษาขอให้ออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
หมด
ขอโทษนะคะ